ค่อยๆถลายลงไปได้ไหม อ้า ไหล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  โอ้ยเจ็บ อ่ากลับมาพบกับ Space Engineers วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ อ่า ก่อนอื่นเลยก็ไปรู้วิธีปิดเจ้า Good Robot แล้วเนาะ ก็คือกด Escape แล้วมาที่ Option ก็มาที่เกม แล้วก็นี่จะเห็นว่า Show Good Robot Hints ถ้าเกิดติ๊กถูกเนี่ยจะให้ Good Robot อ่ะมันแนะนำเราอยู่แต่เกิดเอาออกไปปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะไม่มาก่อกวนเราละ โอเค จากนั้นเครื่องกดที่แท็บจะเห็นว่าอ่าเมนูต่างๆอ่ะ มีตัวหนังสือน้อยลง กดอีกครั้งหนึ่งเมนูจะหายไปทำให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้น อ่า กดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันจะมีสามโหมดก็คือเต็มที่ตัวหนังสือหายไปแล้วก็ทุกอย่างหายหมด เราต่อไปเป็นตัว H จะเป็นสัญญาณต่างๆเนาะว่าจะโชว์ในแผนที่ของเรา หรือไม่โชว์เลย หรือกลับเป็นค่าปกติ หรือจะแสดงชื่อตลอดอย่างนี้เนาะก็เอาแสดงชื่อตลอดเนี่ยจะได้รู้ว่าตรงไหนอยู่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาของจากยานเนี่ยมาใส่ที่ฐานของเราให้หมดแล้วเราจะปรับแต่งยานของเราให้บินได้กัน เอาไป ทำอย่างอื่นเนาะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเพิ่มฐานของเราก่อน ซึ่งดูตรงแถบเครื่องมือเห็นไหมว่าเครื่องมือของเราจะหายไปแล้ว วิธีเอามันออกไปเนาะให้กดอ่า G mode สมมุติว่ามันมีเครื่องมืออย่างนี้อยู่เนาะให้เราคลิกขวามันก็จะหายไป แล้วก็จะ ผมอาจจะแยกเครื่องมือออกเป็นโหมดเอาไว้เนาะถ้าเป็น Control กับเลขหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในโหมดของเครื่องมือหลักที่เราใช้บ่อยๆ คือเครื่องมือสร้างเครื่องมือย่อยสลายเครื่องมือไอ้ขุดเจาะแล้วก็มีปืนด้วยเดี๋ยวเราเอาปืนออกมาก่อน ปืนกดตัว I ต้องเข้ามานั่งที่ยานของเราเราเอามือปืนออกมา จี พี เอส ด้วยอ่ะ แล้วลงมาอ่ะแล้วก็กดตัว G เนาะแล้วมาดูตรง Character Weapons เราก็เลือกเอาคราวปืนเนี่ยมาไว้ตรงเลขสี่เราจะได้ยิงปืนได้เนาะเวลาเรากดเลขสี่อย่างเงี้ย ซูมก็กดคลิกขวาคลิกซ้ายก็ยิงไปธรรมดาแหละกดอีกครั้งหนึ่งคือคลิกขวาแล้วก็ปล่อยมือได้เลยมันจะซูมอยู่ตลอดเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งคือกลับมาเป็นเหมือนเดิมกดเลขศูนย์มือเปล่า ง่ายๆเดี๋ยวเราทำ cargo เอาไว้ใส่ของตรงนี้ให้เชื่อมต่อกับอันนี้ละกันเพราะว่าเรามีของติดตัวแล้วมันจะหนักเปล่าๆอันนี้เราไม่สามารถเอาไปใส่ในยานได้เพราะว่า มันเป็นของสมัยใหม่ยานของเราใส่ได้แต่ของสมัยเก่านะเราทำ cargo แยกออกมาอ่ะแล้วก็กด control เลขสองเลยเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดข้างล่างให้เป็น เลขอื่นเนาะเลขสองเอาไว้สำหรับสร้างเครื่องมือพื้นฐานก็มาดูเลยว่า cargo cargo small cargo นี่ L I L I L I light light box light box เราใช้เยอะกว่าเนาะเอาไว้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเลย light block ตืดแล้ว cargo cargo เลขสองอ่าก็อื่นเราสร้าง light block เพิ่มก่อน ตึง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  ตึงอ่าแล้วก็ทางขึ้นเหมือนเดิม สามเหลี่ยมหมุน ชำนาญเริ่มชำนาญขึ้นเนาะใช้บ่อยๆแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยดูว่าพื้นมันไม่เรียบเนาะมันจะแบบขึ้นไม่ได้แล้วต้องกระโดดขึ้น <laughs> ลำบากมากเลยอา cargo มาใส่เลขสองนี้ดูด้วยว่า อ๋อถ้าเกิดเป็น cargo อ่ะมันจะทั้งทั้งหกด้านอ่ะมันจะเป็นตู้เชื่อมต่อให้เลยไม่ต้องดูหรอกเนาะต้องการ interior เราก็ไปเอา interior มา interior interior อันไหน interior มัน interior อันนี้ โอเคจากนั้น เราก็เอาเข้ามากระเป๋าแล้วก็สร้าง interior นี่แล้วก็ control เลขหนึ่งกลับไปเครื่องมือหลักแล้วก็ดูว่าต้องการสิ่งของอะไรบ้าง เอ่อต้องการเยอะเลยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราก็คลิก เอา วัตถุดิบที่มันต้องการอะเรียงไปเลยเนาะอ่ะก็เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เรา เอาทุกอย่างที่มันต้องการมาเรียงตามนี้ต้องไปหาเหล็กกับโคบอลต์มาเพิ่ม ก็ไปเอาหินกันเลย อืมน่าจะเยอะละโอเค เก็บให้หมด เลย นะแล้วก็มาใส่ใน refinery ตืดนะแล้วก็มันก็จะสร้างอัตโนมัติแล้วมันก็จะผลิตให้อัตโนมัติเลย ไม่พอ เราไม่ต้องไปขนย้ายหรอกนะเดี๋ยวมันขนย้ายให้เองเนาะมันจะสกัดก่อนพอสกัดเสร็จมันจะเอาวัตถุดิบมาไว้ในช่องนี้จากนั้นพอสกัดเสร็จเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบอยู่ในช่องนี้เรียบร้อยแล้วมันจะย้ายมาช่องนี้เองอัตโนมัติแล้วไม่ต้องไปทำการเคลื่อนย้ายให้เสียเวลาเลยนะอ่ะตอนนี้ เหล็กกับโคบอลต์ก็ยังไม่พออยู่ดีนะ คือหินที่เราขุดมามันมีธาตุเหล็กกับโคบอลต์น้อยมากเกะกะมากเดี๋ยวเราเอากองไว้ข้างนอกตรงนี้ก่อนเนาะ นี่อย่าลืมว่า โอ้มันจะกิ้งหายไปไม่เอา เอาไปใส่ใน ยานนั่งดูว่าใส่ได้ไหม เออได้ด้วย เดี๋ยวเราเอาของออกไปให้หมดก่อนแล้วเราจะได้ตัวเบาๆเนาะจะได้เก็บหินมาเยอะๆไปเก็บต่อหรือว่าเราจะไปหาแร่เหล็กกับโคบอลต์ เออเดี๋ยวสอนวิธีหาแร่เหล็กกับ แร่ต่างๆเลยเนาะไม่ใช่แค่แร่เหล็กอย่างเดียวหาน้ำแข็ง หาซิลิคอนเผื่อในอนาคตว่าเราต้องใช้ยังไงเราก็ต้องหาอยู่ดีเพราะว่าอนาคตเราต้องใช้แร่พวกนั้นแยกอยู่แล้วหาทองหาทองแดงอะไรพวกเนี้ย อ่านี่ก็ปล่อยให้มันสกัดไปเนาะว่า เดี๋ยวเราอ่ะถ้าเกิดเราเอาหินมาอย่างเดียวอ่ะมันจะได้แร่เหล็กแร่อื่นน้อยมาก มันจะเฉลี่ยกันเนาะในแต่ละน้ำหนักอะแต่ถ้าเกิดเราไปหาแร่ชนิดนั้นชนิดเดียวอ่ะมันจะได้แร่ที่เราต้องการเยอะมากก็วิธีหาเลย เดี๋ยวเราต้องพกถังออกซิเจนไปด้วยเพราะว่าเราต้องบินไกลเนาะ ถังเอ้ยถังไฮโดรเจนถังไฮโดรเจนไม่ใช่ออกซิเจนดิ นี่เราเอาไฮโดรเจนมา อันนี้ไฮโดรเจน อ่ะทำไมไม่เอามาได้ ต้องมาเอาที่นี่ โอเคจากนั้นน่ะเรา ก็ไปเลยไปหา ก่อนที่จะไปหาเราต้องบินสูงๆก่อนเพื่อดู ว่ามันจะอยู่แถวไหนกัน เราต้องดู ว่าภูเขาเตี้ยๆที่มีลายหิน อ่าอันนี้อันนี้เป็นแค่หินธรรมดานะอันนี้เป็นแค่ดิน แล้วก็ เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณเนี้ยแถวๆเนี้ย เราไปกันเลย เราค่อยๆซึ่งไอ แหล่งแร่ต่างๆอ่ะมันจะปรากฏในรัศมี อ่าห้าสิบเมตรเนาะห้ามบินสูงเหิดบินสูงอ่ะเราจะมองไม่เห็น แร่ต่างๆให้เราบินต่ำๆเรียบกับพื้นดินเอาไว้หรือว่าเราวิ่งเลยก็ดีเนาะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะ mark เอาไว้ว่าตรงนั้นน่ะมีแร่อะไรถ้าเกิดเราเจอแล้วเดี๋ยวเขาวิ่งไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดเจอแร่แล้ว เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันจะเป็นยังไง โอ้นี่หามานานมากแล้วยังไม่เจอเลย คือมาไกลจากพอร์ตของเราสามกิโลเมตรยังไม่เจอสายแร่อะไรสักอย่างเลยอะ จะมีไหมเนี่ย หรือว่าทำผิดวิธี <laughs> เราต้องเชื่อมั่น ว่าเราจะเจอ อ่าเราเจอนิกเกิลหนึ่งอันแล้วเห็นไหมนี่ ก้อนหินนูนขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเราเจอนิกเกิลอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่ใช้นิกเกิลเนาะแล้วก็ mark เอาไว้ว่าตรงเนี้ยคือนิกเกิลให้กดตัวตัว I เนาะแล้วก็มาที่ จี พี เอส อย่างนี้แล้วก็มา new from current position นี่เลย ก็คือเราจะ mark ตรงเนี้ยไว้ใน จี พี เอส ของเราว่าตรงเนี้ยมีอะไรอยู่แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็น ไอ Nickel จากนั้นก็เรียบร้อยแล้วนิกเกิลจะถูกเซฟไว้ตรงนี้เนาะจะให้เอาโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้เนาะ อันเนี้ยเราจะไม่โชว์เอาไว้เราสามารถกดที่ จี พี เอส แล้วกลับมาดูได้เลยว่านิกเกิลอยู่ตรงนี้แล้วค่อยกดให้มันโชว์เนาะเดี๋ยวลองกดให้โชว์ดูก่อนมันจะขึ้นอย่างนี้เลย นิกเกิลนี่เนาะห่างจากยานนี่แล้วห่างจากตัวเราเท่าไหร่เมื่อกี้เราบินทางไหนแล้วแล้วก็ไปหาอย่างอื่นต่อ เราต้องการอะไรเราต้องการโคบอลต์กับ เหล็กเนาะวันนี้ หาน้ำแข็งเผื่อไว้ก็ดีเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการสกัดไฮโดรเจนกับออกซิเจน อ่า เจอเจอ iron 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 เมื่อกี้ เออ สายแร่ iron นี่ไง เจอแล้ว อยู่ข้างล่างนี่ ต้องหาจุดที่ใกล้ที่สุดเนาะ ลงมาอีก อ่า ประมาณนี้ สามสิบ นี่เลย แล้วก็ mark เอาไว้ว่าเป็นเหล็กนะ เอฟ อี เหล็ก แล้วก็โคบอลต์ เราต้องการโคบอลต์ โคบอลต์มีตรงไหน โคบอลต์ อยากได้น้ำแข็งด้วย อ่ะ นี่ ก้อนแร่อะไร นี่ก็เหล็กเหมือนกัน เนี่ยถ้าเกิดเราเจอหินแบบนี้คือเป็นก้อนแร่แน่นอน จะเป็นก้อนแร่อะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า ใส่ไปเลยว่าเหล็ก เอฟ อี แล้วก้อนนี้อะไรเอ่ย เหล็กอีกอะ เหล็กเยอะจังเลย คือออกไปเลยเนี่ย ไม่เจอ เจอน้ำแข็งหน่อยก็ดีนะเจ๊
Fuel low.
หืม <gasps> ไฮโดรเจนหมด
Fuel critical.
แย่แล้ว เราคงต้องเดินกันไกล เจอน้ำแข็งหน่อย โอ้โห เดินไกลมาก เอาโคบอลต์ด้วย หาโคบอลต์ เดี๋ยวระหว่างทางวิ่งกลับเราเก็บแร่เหล็กไปด้วยแล้วกัน จะได้ <laughs> อย่างน้อยก็ได้มีอะไรบ้าง ระหว่างวิ่งกลับเราคงเจอธาตุอื่นอีกเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันอยู่นู่นเลยเหรอ ไกลมากเลย ห้ากิโลเมตร โอ้โห ไป เราวิ่งกันไปเรื่อยๆมา เรามาถึงจุดของธาตุเหล็กอันที่หนึ่งละ เราต้องขุดลงไปในดินนะ นั่งลงไปเลย นะ แล้วขุดลงไป ลืมไปว่าห้ามขุดตรงเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไม่ได้ เปิดไฟด้วย นะ ติดแล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เรายิ่งไม่มี อ่า ไม่มีไฮโดรเจนอยู่นะ จะบินไม่ได้เลยละ ต้องขุดเป็นทางเฉียงลง ต้องทำเฉียงเฉียงลงไป ห้าม ห้ามแบบขุดดิ่งอย่างเดียว เฉียงวนได้เนาะ อ่า เราเจอแร่สายแร่เหล็กแล้ว นี่เลย สีแดงๆนี่เลย จากนั้นเราก็ขุด ขุดเอาตรงสีแดงๆนี่นะ อืม แล้วก็เลือกเก็บเฉพาะแร่ที่เป็นแดงๆนี่เนาะ อันนี้สโตน อันที่เป็นหินธรรมดาไม่ต้องไปเก็บมัน เรามีอยู่ที่ฐานนี่ละ เลือกอันที่เป็นแดงๆ การันตีว่าเป็น
Inventory, inventory full.
เหล็ก อ่า เนี่ย แล้วมีสโตนติดมาแล้วก็เอาออกมา เก็บแต่เหล็กลงไป
Inventory full.
เนี่ยแล้วมัน โอเค เต็มเรียบร้อย จากนั้นเราขึ้นไปได้ ขึ้นตามรอยเดิมเลย <laughs> วนเป็นทางวนเลย งง น่ากลัว อ่ะ เรียบร้อย แร่เหล็ก เนาะ กลับไปฐานได้ อ่ะ เดี๋ยวจากเนี้ยเราจะวิ่งยาวละ ไปเจอกันเมื่อถึงฐานแล้วเนาะ อันนี้คือการไต่ขอบหน้าผาลงนะ โอ้ โอ้ย จะลงได้ไหมเนี่ย เออ หน้าผาสูง สูงชัน อืม ลงยังไงอะเนี่ย <laughs> ตายละ ต้องขุดลงฮะละ ไฟฟ้าก็จะหมดก่อนอย่างนั้นนะ ค่อยๆขุดลงไป ฐานเราอยู่ตรงนู้น เราต้องลงไปด้วยเหรอ โอ้โห เราแบบอ้อมมาไกลมาก หรือว่าเราจะยอมตายแล้วก็แบบค่อยมาเก็บเครื่องมืออีกทีหนึ่ง <laughs> อืม ไม่อยากตาย เป็นทางที่ง่ายกว่า เนาะ ยอมตาย แล้วก็บินมาเก็บ แต่ว่าถังออกซิเจนเราจะไม่พอ ค่อยๆลงไปนี่แหละ ปิดไฟจะได้แบบประหยัดพลังงาน ค่อยๆถลายลงไปได้ไหม อ้า ไหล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  โอ้ย เจ็บ แต่ก็พอได้ ขอให้ขาวๆนี่คือน้ำแข็งที่เถอะ รีบไปเลย ต้องการเจ็ตแพดนะ เจาะอุโมงค์ไปเลย <laughs> แต่พลังงานไม่พอ เราต้องใช้ยาน อ่ะ เดี๋ยวเราทำยานเป็นยานขุดเจาะด้วยเนาะ จะได้ทีเดียวเยอะๆเลย ไม่ต้องแบบบินมาไกล เอายานบินมาดีกว่า ได้พลังงานไฟฟ้าได้ โอ้ เยอะแยะ ตอนขึ้นนะขึ้นง่าย ตอนลงกระเด็นกระดอนเชียว ไม่เจอแร่อะไรเลย อย่าบอกว่าต้องมีอัน อันต้องข้ามอันนี้ไปอีกอะ ต้องไปทางไหนอะ ขึ้นช่องแคบนั้นก็ลงไปนู่น อ่ะ ตอนนี้เราไต่ขึ้นช่องแคบระหว่างภูเขาเนาะ ของจริงนี่ตายละ ถ้าไหลลื่นลงมาอย่างเดียวอะ ไต่เขา แบบเท้าเปล่า เดี๋ยวเราลองไปที่ unknown signal แวะระหว่างทางดูว่าเผื่อมีไอ้ถังไฮโดรเจน อยู่ใน นั้น <laughs> มันจะคงจะมีเนาะ เผื่อแบบ เราส่งสัญญาณช่วยเหลือไปหาเพื่อน เอ่อ เปิดทางไหนแล้วเนี่ย Try your luck to get a new special item. You did not find any special item. Oh my god เป็นกล่องเปล่า <laughs> ที่จริงเอาไว้ย่อยสลายก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาย่อยสลายอีกทีหนึ่ง เห็นกังหันลมมาแต่ไกลๆแล้ว โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด กระหายน้ำ เออ มาแล้ว เอาแร่เหล็กไปใส่ก่อนเลย นี่แล้วมันจะสกัดได้เหล็กเยอะมาก ได้เหล็กอย่างเดียว เหล็กเหล็กเน้นๆ อ่านั่นแหละ เดี๋ยวเอาไอ้ ไอ้ถังออกซิไฮโดรเจนมาใส่คืนเพื่อสกัด แล้วก็ service kit เติมพลังงาน ดูกันสิว่าสร้างได้หรือยัง <laughs> ยังไม่พออีกเหรอ แต่ก็สร้างได้เยอะแล้วนะ อ่า เริ่มสร้างแล้ว น่าจะขาดอันเนี้ย เพราะอันเนี้ยต้องใช้โคบอลต์ด้วย แล้วเรา ไม่ค่อยมีโคบอลต์ เดี๋ยวเราเอาหินนี่มาไว้ก่อน เอาให้สร้างได้สักอย่างหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปหาแร่โคบอลต์กัน อ้าว ไฟไม่เปิด อืม เอาหินพวกนี้ไปสกัดเป็นโคบอลต์ก่อน เผื่อได้น้อยก็ตาม แล้วเดี๋ยวเราไป
Inventory full.
เดินทางตามหาแร่ธาตุสายแร่กันใหม่ ต้องการน้ำแข็งแล้วด้วยตอนนี้น้ำแข็งจะหมดแล้ว ไฮโดรเจนกับออกซิเจนจะไม่มีใช้ เราจะบินไม่ได้อย่างนั้นนะ ไม่ได้โคบอลต์เลย เอ๊ะ ไม่มีโคบอลต์ในหินเหรอ เราต้องไปหาสายแร่โคบอลต์แยกอันเนี้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จริงด้วยไม่มีโคบอลต์เลยเลย เดี๋ยวเอาพวกนี้มาสร้างก่อน โอ้โห แล้วเป็นของต้นๆด้วยที่ต้องใช้อ่ะ อ้าว Interior Plate สิบ ทำไมไม่พอ เมื่อกี้กดสร้างครบแล้วนะ <laughs> หรือว่าไม่ครบ อ่ะ เนี่ย Mental Guide Mental Guide ขาด Mental Guide เอาของไปเก็บก่อน จากนั้นเราต้องมีอะไรอีก ที่ที่ยานของเรามียานมีอะไรอีกนะ แบตเตอรี่ Service Kit แล้วก็ออกซิเจนไฮโดรเจน เดี๋ยวเรา Service Kit ก่อนเลย จะได้ไม่ต้องไปที่ยานบ่อย เอา Service Kit Control เลขสอง กด G Service Kit Service Kit ลงมาเลขสาม แล้วก็ออกซิเจนไฮโดรเจน ออกซิเจนไฮโดรเจน generator แล้วก็แบตเตอรี่ โอเค Service Kit เลขสาม มันต่อแล้วใช่ไหม อ่า ใช่ละต่อแล้ว ต้องการ Steel Plate to build Steel Plate แล้วก็ Interior ไว้ด้วยเลย เผื่อมันต้องใช้ Steel Plate ต่อไปก็เป็น ออกซิเจน ไฮโดรเจน นี้ต่อไหมไม่ต่อ หมุนให้มันต่อกันก่อน ตืด ออกซิเจน ไฮโดรเจน แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่มันยังไง มีต่อไหม เออไม่มีต่อก็จะได้สร้างแยก โอเค แบตเตอรี่มันไม่มีต่อกับอะไร ดังนั้นเรามาสร้างแยกไว้ข้างบนนี้ได้ ได้ใช่ไหม มันจะต่อกันใช่ไหม <laughs> อ่า Service Kit เราก็ไปเอาจากยานมาเลยสิเนาะ ย่อยสลายจากยานเลย ดูก่อนว่าใน Service Kit เรามีอะไรบ้าง Service Kit ไม่มี แล้วก็ย่อยมาได้เลยเนี่ย เออ ใช้ได้ เราไปสร้างเลยเพราะมันคืออันเดียวกันนะ เออ จริงด้วยมันใช้อันเดียวกัน Service Kit นะ เรียบร้อย อืม เติมไฟฟ้าได้เห็นไหม จากนั้นออกซิเจน ไฮโดรเจน generator Steel Plate หนึ่งร้อยสิบ Steel Plate หนึ่งร้อยสิบ อืม แร่ไม่พอ cam ห้า large tube สอง มอเตอร์สี่ คอมพิวเตอร์ห้า Steel Plate สิบ อ่ะ ออกซิเจน ไฮโดรเจน generator เรียบร้อย ได้เรียบร้อย ไปสร้างกันเลย เย้ จากนั้นแบตเตอรี่ โห อยู่สูง เอาไม่ถึง ไปเดี๋ยวเราไปขนของในออกซิเจน ไฮโดรเจน generator ก่อน ตืดตืดเราออกมาให้หมด อือฮึ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ไอ้ ไอ้ เอ้ย จากนั้นเราก็เติมเครื่องมือไฮโดรเจน ออกซิเจน ได้ที่ Service Kit ละ มันเชื่อมต่อกัน เห็นไหม <laughs> ไฟมันกระพริบหากันได้ แสดงว่าเชื่อมต่อกัน แล้วก็ เนี่ยอยากได้ Mental Guy อันนี้ต้องการอะไร Steel Plate สิบเก้า Cam สิบ Power Cell แปดสิบ Steel Plate สิบเก้า Cam สิบ Power Cell แปดสิบ คอมพิวเตอร์ ยี่สิบห้า Cam ยี่สิบ Steel Plate หกสิบ ไม่พอ นิกเกิลกับเหล็ก โคบอลต์ด้วย โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อืม เดี๋ยวเราบินไปหาแร่ธาตุต่อเนาะ ไฮโดรเจนมาเลย เมื่อกี้เราไปทางทิศทิศนี้มา เดี๋ยวทางนี้เราไปทิศนี้บ้าง เผื่อมันจะต่างกันเนาะ อะไร บินชนต้นไม้ตายแล้ว โอ้โห โอ้ แมกนีเซียม แมกนีเซียม โอ้ น้ำแข็ง เมื่อกี้เราบินเลยอะไรมาเอ่ย มีน้ำแข็งด้วยดี อยู่ใกล้ฐานแค่นี้เอง โอ้โห บินไปไหนไกลเนี่ย เอ้ย ดีใจมาก นี่เลย โอ้โห บินมาทางนี้ดีมากนะเนี่ย น้ำแข็ง แมกนีเซียมด้วย เมื่อกี้เราบินผ่าน นี่ อืม น้ำแข็งเหมือนเดิม เมื่อกี้เราเจอแมกนีเซียม อ้าวนี่ไง แมกนีเซียม เอ็ม จี นี่เลย ซิลิคอนก็มีนี่ โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่เอง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ผีบังตาให้บินไปไกลอ่ะ โอ้โห ที่ไหนได้อยู่ใกล้ๆฐานเรานี่ เอส ไอ ซิลิคอน อ่า มีเหล็กแถวนี้ไหม เออ ตืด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  แมกนีเซียม ซิลิคอน เอ็ม จี เอส ไอ เอส ไอ เอ็ม จี เอส ไอ เอ็ม จี ตรงนี้มีสองอย่างคู่กัน หาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอาให้เยอะๆ ไว้ มันจะจำเป็นในอนาคตแร่ธาตุพวกนี้ ตอนนี้เราหาเหล็กกับโคบอลต์เนาะ นิกเกิลใกล้ๆด้วย หาให้เจอหน่อยเถอะ ขอเจอหน่อย นิกเกิลกับโคบอลต์ โคบอลต์เนี่ยน่าจะยากเพราะว่าเป็นแร่ที่แบบ น่าจะอยู่ลึก อยู่บนเขาอะไรพวกนี้มั้ง <laughs> อย่าบินชนต้นไม้นะ <laughs> ตลก
Your health is critical.
เกือบตาย <laughs> จะเจออีกไหมเนี่ย ขอโคบอลหน่อย มันจะอยู่ตรงไหนอะโคบอลไม่งั้นไม่ได้สร้างแน่นอนนะโอ้ยชนอยู่ได้ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ต้องรีบกลับด่วน ขากลับไปเอาเหล็ก อ่ะแล้วฐานเราอยู่ไหน เออเดี๋ยวเราไปเอาน้ำแข็งก่อน <gasps> โอ้โห อยู่ตรงนู่นเลยเหรอ มาไกลมาก ต้องรีบบิน อีกล็อตเดียว ไฮโดรเจนหมดแน่ บินต่ำๆเอาไว้ เดี๋ยวไฮโดรเจนหมด หมดแล้ว โอ้ย อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ไฮโดรเจ
Fuel low.
น หมด วิ่งกลับเหมือนเดิม ก่อนอื่นเราจะได้ผ่านไอซ์ผ่านน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวเราเก็บน้ำแข็งไป น้ำแข็งเราใกล้จะหมดละ มาจะถึงน้ำแข็งแล้ว ดูทางลงหน่อย <gasps> ชันเหมือนเดิม สงสัยต้องวนอีกอะอ่าเจอน้ำแข็งแล้วเห็นไหม น้ำแข็งเป็นเอกลักษณ์เลย มันไม่เหลวเนาะ มันเลยเรียกว่าน้ำแข็ง อืม เดี๋ยวไม่มีทางขึ้น ลืมไปเลย ว่าเราเจาะทางขึ้นออก อ่ะแล้วขุดน้ำแข็ง มันก็คือน้ำใต้ดินที่เกิดการแข็งตัวนั่นเองเนาะ น้ำแข็งพวกนี้ ที่จริงมันจะมีทะเลสาบน้ำแข็งด้วยให้เราไปขุดง่ายเลย เก็บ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 
Inventory
แล้วก็เอาหินออก
full.
เก็บแต่น้ำแข็งอย่างเดียว โอเค กลับได้ แย่แล้ว ทางขึ้นไต่ขึ้นไม่ได้ อืม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปที่ฐานกัน อืม เราก็มาถึงฐานเรียบร้อย น้ำแข็งใส่เข้าไป เฮ้ย เติมพลังงานหน่อย อ่า แล้วก็มาสร้าง power cell ต่อ ให้จริงก็จะเสร็จละ นี่เหลือ power cell แบตเตอรี่ เหลือ power cell อีกนิดนึง ตืด อ้าว เหลือขาด power cell หนึ่งอัน เรียบร้อย แบตเตอรี่เสร็จ อ่ะ วันนี้ก็สร้างฐานจำเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือคาโก้ เอาไว้ใส่แค่ช่องเดียว เรามาที่ช่องเดียวทุกอย่างโอนถ่ายให้กันหมดเลย อ่า วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำการ อ่า ดัดแปลงยานของเราให้เป็นยานขุดเจาะ อ่า กล้องดับพอดีแล้วแบตหมดเนาะ ยานขุดเจาะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำการขุดเจาะแร่เหล็กแร่นิกเกิลแร่โคบอลต์อะไรต่างๆมาใส่กัน แล้วเดี๋ยวขอไปตัวไป หาแหล่งที่อยู่ของโคบอลต์ก่อนเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ส่วนวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ เย้ <laughs> ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง